สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Onmyoji The Card Game นะครับ ในช่วง Deck Showcase วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปดู deck ที่ผมใช้ไต่ rank ครั้งแรกนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่าอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็เพิ่งมาเล่น Onmyoji The Card Game ช่วงที่ Slice up the Sea เข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย deck เนี่ยก็ยังถือว่ามีความเป็นปัจจุบันอยู่ แต่ก็มีการเปลี่ยนการ์ดบางใบไป จะเป็นยังไงมารับชมกันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
ย้อนกลับไปในสมัยที่ Slice up the Sea ขายใหม่ๆเนี่ยก็จะมีแพ็คขายอยู่แพ็คหนึ่งนะครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีของหลากหลายอย่างเลย หนึ่งในนั้นก็คือจะมีแพ็คการ์ดให้เปิดเนี่ยห้าสิบแพ็คมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ซึ่งก็เป็นโชคดีของผมนะครับที่เปิดได้ SSR ของชิกิงามิที่ต้องการเนี่ยครบทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยนะครับผม Onikiri นะครับผม Kaoru นะครับ Sakura แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Ootagemaru นะครับอ่าซึ่ง สี่ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น สี่ ตัวที่ผมเนี่ยใช้ในการไต่ rank เลย ตอนนั้นเนี่ยการ์ดเนี่ยไม่เป็นแบบนี้หรอกนะครับ การ์ดก็จัดเท่าที่ตัวเองรู้แล้วก็เท่าที่ตัวเองมีนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนมาจนลงตัวแล้วนะครับ ก็พอที่จะใช้ไต่ rank ได้บ้าง แต่บอกไว้ก่อนว่าก็ยังไม่ใช่ deck ที่ผมใช้ไต่ rank เป็นประจำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดแต่ละใบที่ผมใช้ใน deck นี้กันเลยครับ การ์ดใบแรกนะครับ Avenging Blade ของ Onikiri นะครับ การ์ดฟอร์มใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเปิดได้ช่วงต้นๆเนี่ย เพราะว่าคือการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดดวงไฟไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โดยเราเนี่ยไม่ต้องเสียดวงไฟเพื่อที่จะเอา Onikiri เนี่ยขึ้น Combat Zone นะครับ เพราะมันจะกระโดดขึ้น Combat Zone อัตโนมัติเลย ส่วนอีกใบหนึ่งนะครับก็คือ Flickering Shadow นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมองเกมไม่ค่อยออกนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือก trigger ให้ Onikiri ใน turn นั้นเนี่ยได้มากสุดถึง สอง อันเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะโยน Onikiri ขึ้น combat ได้โดยที่ไม่ต้องทำการโจมตีชิกิงามิศัตรูนะครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ Oni Blade Cleave นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ Onikiri เนี่ยสามารถที่จะฆ่าชิกิงามิที่มาทำการโจมตี Onikiri ได้เลยนะครับ ไม่ว่าเลือดจะเหลือมากแค่ไหนก็ตามนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดสั่งตายนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูการ์ดของ Kaoru กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่การ์ดฟอร์มใบแรกนะครับผม Determination ใบนี้เนี่ยจะทำการเพิ่มนะครับพลังชีวิตให้แก่ชิกิงามิที่ขึ้น Combat Zone นะครับ ซึ่งก็ดีมากๆนะครับ เอาไว้เพิ่มพลังชีวิตให้ Onikiri กับ Ootagemaru นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้ก็ค่อนข้างดีพอสมควรเลย นั่นก็คือโอคราวนั่นเองนะครับ ใบนี้เนี่ยมันจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้ สอง หน่วยนะครับ ให้แก่ชิกิงามิที่ขึ้น Combat Zone นะครับ เพราะว่า ในบรรดาชิกิงามิที่จัดเข้ามาในทีมเนี่ยคือแทบจะไม่มีตัวไหนที่มีความสามารถในการเสริมพลังเลย ถึงมีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีเงื่อนไขในการใช้งานพอสมควรเหมือนกัน ใบนี้เนี่ยก็เลยดูเป็นอะไรที่ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ ถึงมันจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะก็ตามทีนะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับก็คือเป็นการ์ด Evo ของ Kaoru นั่นเองครับ คือการ์ดใบนี้เนี่ยมันดีตรงที่ ชิกิงามิที่ขึ้น Combat Zone เนี่ยมันจะได้รับความสามารถของการ์ดฟอร์มของ Kaoru เลย ซึ่งปกติเนี่ยจะได้รับหลังจบ turn นะครับ ดังนั้นเนี่ยการ์ด Evo เนี่ยจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญครับ ทีนี้เรามาดู Sakura กันบ้างนะครับ เริ่มต้นการ์ดใบแรกครับผม Dance of Spring นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้นะครับผม ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้ Ootagemaru กับ Onikiri เนี่ยยืนบน Combat Zone ไม่ไหวแน่นอนช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีพลังชีวิตที่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ Onikiri กับ Ootagemaru เนี่ยยืนบน Combat Zone ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับเป็นการ์ด Evo ของ Sakura ครับใบนี้เนี่ยมันดีตรงที่เวลาที่ชิกิงามิของเราตายแล้วเราทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยมันจะเร่งการเกิดให้แก่ตัวชิกิงามิของเราเนี่ยได้เร็วขึ้น ซึ่งเป็นผลของ Sakura เดิมอยู่แล้วนะครับแต่หลังจากที่ Evo ไปเนี่ยมันจะทำการเพิ่มนะครับระยะเวลา cooldown ของชิกิงามิที่ตายไปของศัตรูเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าจั่วการ์ดใบนี้เอาไว้ใช้ช่วง late game ก็ได้หรือว่าช่วงต้นเกมก็ดีเหมือนกันนะครับลองดู มาดูการ์ดของ Ootagemaru กันบ้างนะครับผมต้นเกมเนี่ยมีการ์ดให้ใช้หลายใบเลย เริ่มต้นใบแรกนะครับก็คือ Hillcry Pierce นะครับถ้าเราจั่วการ์ดได้ใบนี้เนี่ยดีมากๆนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้สูงสุดถึง สิบ damage เลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาปล่อยให้ Combat Zone เขาว่างช่วงต้นๆเกมที่เราจั่วการ์ดใบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่การ์ดใบนี้มาเนี่ยคือดีมากครับส่วนการ์ดใบต่อมานะครับอันนี้เนี่ยเป็นการ์ด spell กึ่ง trigger นะครับใช้ในแง่ trigger ก็ได้หรือว่าจะใช้เอาไว้ข่มขู่ศัตรูก็ได้นะครับ โดย Ootagemaru เนี่ยจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ คือที่ผมบอกว่าใส่ใส่ก่อนก็ได้เนี่ย เพราะว่ามันจะได้ทำให้ศัตรูเนี่ยคิดหนักว่า เอ๊ะจะโจมตีดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นการ์ดฟอร์มนะครับผม View of Suzuka Mountain นะครับ ซึ่งหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ฟอร์มนี้นะครับ เราก็จะมีการ์ดมากาทามะเนี่ยเอาไว้ใส่ให้ชิกิงามิตัวอื่นๆในทุก turn เลยนะครับ ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือมันจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัว Ootagemaru ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากนะครับ มันจะทำให้ Ootagemaru เนี่ยสามารถที่จะขึ้น Combat Zone ไปโจมตีชิกิงามิตัวอื่นเนี่ยได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาฟอร์มใบนี้มาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่การ์ดที่ผมยกให้เป็นการ์ดที่ดีที่สุดของ Ootagemaru คือใบนี้ครับ คือการ์ด Evo นั่นเองนะสำหรับการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้แก่ Ootagemaru หรือว่าชิกิงามิในทีมของเราที่ใส่มากาทามะอยู่นะครับ โดยมันจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าชิกิงามิฝ่ายศัตรูได้นะครับ แต่ว่าบอกนิดนึงนะว่าก่อนที่จะฆ่าเนี่ยอย่าลืมใส่มากาทามะนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่เพิ่มให้นะครับ ซึ่งอีมากาทามะเนี่ย มันสามารถที่จะแบบเคลื่อนย้ายให้กันได้ด้วยนะ ไม่ใช่เคลื่อนย้ายแค่มากาทามะเท่านั้นนะ แต่ว่ามันสามารถที่จะแบบเคลื่อนย้ายแบบพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมานั่นน่ะได้อีกนะครับ เออ ทีนี้เรามาดูการ์ดไฮไลท์ที่จะใช้ปิดเกมใน deck นี้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่การ์ดของ Onikiri นะครับ การ์ดใบแรกก็คือเป็นการ์ด Evolve นะครับ ซึ่งเราจะใช้คู่กันกับการ์ดใบนี้ครับ Ringing Blade นะครับ เพราะว่า Evolve เนี่ยมันจะทำให้ การ์ด trigger ของ Onikiri เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดวงไฟในครั้งแรกของ turn นะครับ และการ์ดฟอร์มใบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้การ์ด trigger เนี่ยแสดงผล สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ trigger ของการ์ดนะ หมายถึงว่า trigger ของตัว Onikiri เองนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลย อย่างตัวที่ทำให้เป็นอมตะเมื่อถูกโจมตีตอนอยู่บน Combat Zone เนี่ยมันก็จะแสดงผล สอง ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งช่วง late game อ่ะแน่นอนแหละว่ามันก็จะมีจังหวะที่สามารถตีตรงเข้าศัตรูได้ แล้วทุกคนคิดดูดิ มันตีตรงไปประมาณ สองสาม ครั้ง ถ้ารวมการ์ด trigger เข้าไปด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าแรงมากๆครับ ส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นการ์ดฟอร์มของ Sakura นะครับ ที่มีชื่อว่า Whirling Dance นะครับ การ์ดใบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ heal ก็ได้นะครับ ใช้ชุบเพื่อนก็ได้ ใช้เพิ่ม turn ให้ศัตรูก็ได้ ถ้าใช้คู่กับ Evo นะครับ หรือว่าจะใช้โจมตีชิกิงามิศัตรู หรือว่าจะใช้โจมตีผู้เล่นศัตรูจากระยะไกลก็ได้ โดยที่ตัว Sakura เองเนี่ยก็ยังคงยืนอยู่บน Standby Zone นะครับ ถือเป็นการ์ดที่มีความสามารถหลากหลายจริงๆและการ์ดใบสุดท้ายนะครับ เป็นการ์ด combat ของ Ootagemaru ที่มีชื่อว่า Hillcry: Blast ครับ การ์ดใบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ Ootagemaru นะครับ สามารถดึงชิกิงามิที่อยู่ในทีมของเราเนี่ยออกมาโจมตีถัดจาก Ootagemaru ได้นะครับ เท่ากับว่าเราสามารถที่จะโจมตีโดยการใช้การ์ดใบเดียวเนี่ยได้ถึง สอง ครั้งด้วยกันนะครับ ทั้งตัวของ Ootagemaru แล้วก็ตัวของชิกิงามิที่เราเลือกมาครับและนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดนะครับที่ผมจัดมาใน deck นี้ที่จะใช้ในการไต่ rank ในวันนี้นะครับอาจจะเป็นยังไงเรามาดูกันครับผมว่าหลายๆคนที่เห็น Slice up the Sea มาแรกๆเนี่ยก็คงจะคิดจัดตั้งทีมแบบผมนะครับที่จะประกอบไปด้วย Onikiri Ootagemaru Sakura แล้วก็แบบว่า Kaoru อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็มีหลายคนนะที่จัด deck แบบนี้มาแต่พอเอามาใช้งานจริงแล้วมันยังมีความรู้สึกว่ามันยังมีช่องว่างค่อนข้างที่จะเยอะอะครับแบบมันก็เด่นบางเรื่องแล้วมันก็จุดอ่อนบางเรื่องมันก็แบบเกินที่จะรับได้อะ <laughs> เออมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอามาใช้ในการไต่ rank แบบเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามว่า deck นี้เล่นสนุกไหมเล่นสนุกนะครับผมอ่ะเจอศัตรูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝั่งนั้นเป็นสายเสริมพลังนะครับแล้วก็เน้นตีรัวๆเลยนะครับ <laughs> ยากนะเพราะว่าเรานี่แบบแล้วดูการ์ดสิการ์ดคือแบบ late game เลยได้ไหม <laughs> อ่ะหมุนมาดีนิดนึงนะครับใบที่สองก็ดีส่วนใบที่สามใบนี้ ก็ยังไม่ถือกับดีมากนะครับ แล้วเราต้องประคองช่วงต้นให้ดีด้วยนะ โห ยากนะเนี่ย
私の歌を聴くのは
คือชิกิงามิเราเลือดน้อยอะทุกคน
初めて。
ก็คือแบบขึ้นไปนี่ก็คือแบบแลกตายเป็นตายอะไรกันอย่างนี้แล้ว อุ๊ย แต่โชคดีว่ะ
桜が咲きましたね。
ยังมีความในความโชคร้ายมีความโชคดีอยู่นิดนึงนะฮะ
頑張ったあなたへのご褒美よ。
<laughs> ดีที่จั่วได้ Sakura มานะครับ Dance of Spring อะ ทำให้ Ootagemaru ของเราเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดได้ ถ้า turn หน้าไม่โดนสี่ damage นะ ไม่แน่นะครับ นี่ไง นะฮะ <laughs>
我が力を貸してやろう。
ทดไปหนึ่ง damage แล้วก็ เฮ้ย จริงปะ ก็คือปล่อยตายเลยเหรอ โอ้โห เอาวะ สำหรับมันถือว่าคุ้มนะ
風の力、
การที่ปล่อยให้โยโตฮิเมะตายอะนะครับ
目覚めろ。
อืม แต่ฝั่งเราเนี่ยรู้สึกว่าขาดทุน
俺は天下の悪鬼を切り倒す刀だ。
<laughs> อ่ะ ปล่อย เอ่อ Onikiri ขึ้นนะครับ แล้วก็คงต้องใช้การ์ดใบนี้เลยแหละ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดมาไงแล้วเรายังเลือก trigger ไม่ได้นะครับ
正義を貫き悪を裁く。
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดใบนี้เพื่อ เอ่อ เลือก trigger มานะครับ แล้วก็ เอ่อ เหลือดวงไฟเอาไว้นะครับ ให้มันได้กลัวๆหน่อยว่าแบบ เฮ้ย เรามีการ์ด trigger เหลือไว้หรือเปล่านะครับ โอ้โห มันไม่สนใจเลยว่ะ <laughs> อ่ะ ฟันไปนะครับ ผมว่า นั่นไง ไม่ได้ครับ ตายอยู่ดีอ่ะ โอ้โห แล้วเราเสีย
風の力、
สองตัวที่จะยืนบน combat zone ช่วงแรกไปแล้วอะ
目覚めろ。
turn ต่อไปยังไงดีอะ ก็คงต้องเอาแบบน้องนกฮูก Kaoru ขึ้นนะครับ ทำไงได้อะ อ่ะ แปลงฟอร์มไปผมใส่ฟอร์มนี้มาสองใบนะครับ ก็ภาวนาให้จั่วได้อีกใบหนึ่งเผื่อว่า เอ่อ ฟอร์มใบนี้จะถูกฆ่าตายใน turn หน้านะครับ มีความเป็นไปได้นะ มันอาจจะพังแบบการ์ดฟอร์มของไอ้นี่ไง อิจิโมกุเรน่ะ แล้วมันก็อาจจะแบบสวมฟอร์มใหม่อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ใช้ passive ของฟอร์มนั้น สองสามทีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ อ๋อไม่ว่ะ ขอบคุณที่ไว้ชีวิตนะฮะ <laughs> อ่ะ Ootagemaru เกิดอีกรอบนึงครับ มาดูกันว่ารอบนี้เราทำอะไรได้บ้าง อันนี้ไงผมจั่วการ์ดฟอร์มของ Kaoru มาได้อีกอันหนึ่งละ ไม่ต้องห่วงตายนะครับ อืม
須坂山を敵に回す覚悟はできたか。
โอเค คือตอนนี้ผมจำเป็นที่จะต้องให้ Kaoru เนี่ยขึ้น Combat Zone ไปก่อนนะครับ แล้วก็มีมากาทามะแบบนี้อยู่ใน อีโว ของ Ootagemaru ด้วยเนี่ย ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็พยายามที่จะต้องแบบโอนเอมากาทามะเนี่ยไปมาเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ตายนะ ไม่งั้นต้องมาสะสมพลังโจมตีใหม่นะครับ
恐れることはない。
行け、
โอ้ผมว่าตายแล้วล่ะ
恐怖よ。
<laughs> ไม่น่าพูดเลย เนี่ย เห็นปะ แล้วมันก็พังฟอร์ม แล้วมันก็มาตีนะครับเรียบร้อย
みんなをちゃんと守れたかな。
มันคือฝั่งนั้นเขา
うん。
เขาเป็นประเภทที่กล้ากล้าได้กล้าเสียเนาะ
逃げられると思うか？
คือแบบยอมที่จะปล่อยให้ชิงามิตัวเองตายอะไรอย่างเงี้ย แต่ใจหนึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะไม่มีการ์ดแล้วหรือเปล่า เขาก็เลยแบบเหมือนแบบปล่อยตายเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
私の舞を見たいのですか？
ไม่เป็นไรครับ อ่า เดี๋ยวเราใช้การ์ดฟอร์มนะครับ
八坂の勾玉、
View of Suzuka Mountain ของ
俺に従え。
อ่า Ootagemaru นะครับ อ่า แล้วเราก็จะได้มากาทามะมาก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็
お前も
ให้ อ่า
鈴鹿山を守る力になるがいい。
โอนิกิรินะครับไปโจมตีเหมือนเดิม ตอนนี้พยายามแบบรักษาชีวิตของ Ootagemaru เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีการ์ดที่จำเป็นอยู่ เออ แล้วเมื่อกี้เราไม่อัพระดับสองให้ Onikiri วะ เพื่อมันจะได้ใช้การ์ด trigger <laughs> ผมลืมนะฮะ
私、自由になりたいの。
เอ่อ
いつか蝶のように
โอ้ ฝั่งนั้นมีทด damage เสริม
自由に飛べるかな。
แล้วก็ reset รอบโจมตีนะครับ เป็นผมผมไม่ใช้นะ มันต้อง มัน มันต้องใช้ เอ่อ
空を覆う灯火の絶景を
เอ้า แล้ว summon มาเพื่อโดนตีนะเนี่ย
目に焼き付けなさい。
เชาะ <laughs> คืออะไรอ่ะ เขาไม่รู้เหรอ อ่ะ ใช้การ์ดฟรีไปหนึ่ง อี เอ นะครับ
刀の
เออ หรือว่าจริงๆมันตั้งใจหรือเปล่าเออ
鋭さが足りなかったのか。
มัน มันน่าจะตั้งใจมั้งฮะ ให้ Onikiri แบบใช้อมตะไปก่อนรอบนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เอาแบบโยโตฮิเมะมาตีอีกที ก็มีความเป็นไปได้นะ เออ มีความเป็นไปได้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ มา เดี๋ยวเราใส่
お前、
อ่า มากาทามะนะครับให้ Ootagemaru นะครับ
鈴鹿山を守る力になるがいい。
แล้วก็อาจจะ อีโว อีโว เลยแล้วกันนะครับ
この姿で
ตอนแรกกะจะ อีโวช่วงเทิร์น
再会の日を待ってい
สาม นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีดวงไฟอะไรให้ต้องใช้อะไรละ ก็ใช้ใช้ไป
ですね。
ครับ
これでやっと。
ทีนี้ฝั่งนั้นเดี๋ยว อ่า คาราสุเทงูจะเกิดก็มันต้องมีอะไรให้เราปวดหัวแน่ๆนะครับ <laughs> การคาราสุเทงูส่วนใหญ่จะชอบทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามปวดหัวนะครับ
海と空の境界線、天地をつなぐ灯火。
damage มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรหรอกนะฮะ
捕まえたぞ。
ยกเว้นช่วง late game นะ
私はその中に
โอ้โหแล้วดูดิ
私の歌と舞。
โอ้โหแล้ว
今の心、
ความซวยอ่ะ
一体何を残せる。
อื้อหือ Ootagemaru ผมติด stun ไปครับ เอ้า แล้ว อื้อหือ ยิง stun ต่ออีก อ่ะ เข้าไป <sighs> ยังไงดี
弱くても
Kaoru อีกรอบเหรอ
大切な人は守りたいの。ガオー。
<laughs> Kaoru บอกหนูอีกแล้ว
私だって怖いのよ。
เอาหนูไปเสี่ยงตลอดเลยนะฮะ ไปลูก ไปยืนกันกันเอาไว้ก่อนนะครับ รอบนี้ก็คือตายก็คือจบแล้วนะครับ เพราะว่าใช้การ์ดฟอร์ม
心配する。
ได้อย่างคุ้มค่าจริงๆ ตายแล้วตายอีก <laughs> โอ้ย แล้วแม่งดันเรียกไอ้นี่ออกมาอีกอะ
風は恐怖を与えることも。
ผมไม่ชอบเลยอะ การ์ดสุ่มของ ไอเนี่ยมัน
いつか蝶に聞け。
คือ เหมือนระบบมันฉลาดมากเลยนะ
自由に飛べるかな。
มันจะชอบสุ่มอะไรมาได้แบบถูกจังหวะจับโคนมากอะ แล้วลองเราเล่นเองนะ โอ้แม่งสุ่มอะไรมาให้เราก็ไม่รู้นะครับ
強い悪が存在する限り、
พูดแล้วก็นอย
俺は何度でも戦場に戻る。
เดี๋ยวครั้งหน้านะเราเอาชิรานุยเนี่ยมาเล่นบ้างดีกว่านะฮะ แล้วดูว่ามันจะสุ่มดีอย่างนี้ไหมนะฮะ
美しく
โมโห <laughs> ไปฮะ
儚げなものは決して忘れられません。
Onikiri ไปตีไปก่อนนะครับ
私の愛も。
นำร่องไป แล้วก็นี่ครับ มันจะได้พบกับความปังปีนาศที่แท้จริงนะฮะ
桜が舞い落ちる時に
ไป Sakura
私のもとにお戻りなさい。
หนึ่ง และสองเป็นไงล่ะ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะนะฮะ จริงๆอยากใช้อีกใบหนึ่งนะเนี่ย ชึบๆเข้าไปนี่ก็คือยกแก๊งเลยนะฮะ แต่ว่าไม่มีดวงไฟเหลือแล้ว <laughs> อ่ะ โทษพลังโจมตีไปสอง แล้วก็โล่อีกหนึ่งครับ มันก็คงจะเอาคาราสุเทงโงขึ้นหรือเปล่า
捕まえたぞ。
อืม อุ้ย แค้น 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 Sakura แหละดูออกนะครับ
誰よりも早く正義をなす。
<laughs> เลยไม่ได้ใช้อีกใบหนึ่งเลยอ่ะ มันติดสตันแล้วอ่ะฮะ ไม่ใช่แค่ติดสตันอ่ะ
お花も
ตายด้วย <laughs> ไม่เป็นไร
いつかは散ってしまう。
อย่าให้เกิดนะ เกิดกลับมานะ ฟันโชะโชะตายยกแก๊งอีกสักทีหนึ่งนะฮะ จะสะใจมากเลย แล้วดูดิ คือ Ootagemaru ผมคือสตันยาวนานมากอ่ะ
もう恨みも
ไม่ได้เล่นอะไรกับเขาสักทีเลยนะครับทั้งๆที่การ์ดนี่คือพร้อมใช้มากนะครับ
すべてこの刀で断ち切る。
แล้วตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คงต้องใช้ Onikiri นะครับ
正義の刀だなど
มา อีโว นะครับ แล้วเราจะได้เลือกการ์ด trigger อีกหนึ่งใบนะครับ
笑わせるな。
ก็คงจะต้องเลือกเป็น Oni Blade Cleave มานะครับ อ่า แล้วก็ อืม ถ้าจะเอาให้มันตายก็คงต้องใช้การ์ด trigger อะ ไม่ต้องเสียดายหรอก ไม่เป็นไรครับ
すべての悪鬼を切り裂いてやる。
การ์ดตัวนี้คิดว่าคงไม่ได้ใช้ อ่ะ ฆ่าคาราสุเทงูไป แล้วเราก็จะเหลือไฟอีกดวงหนึ่งเห็นไหม นะครับ เอาไว้ใช้การ์ด trigger ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นี้ไง Oni Blade Cleave นะฮะ ไอชิรานุยฝั่งนั้นนี่คือมันสุ่มได้ดั่งใจมากเลยนะ หงุดหงิดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เว้ยเนี่ย ดูดิ คือมัน stun Ootagemaru รัวๆเลยแล้วดู ที่ผมเล่นไม่เห็นจะสุ่มดีอย่างนี้บ้างเลยนะครับ
お前の罪、俺が断ち切る。
แล้ว trigger มาแบบนี้ไม่ใช่แค่พังฟอร์มนะ พังตัวหลักมันด้วยนะครับ อิจิโมกุเรนตายไปตรงนี้
霞む月を共に見上げる夜。
ตอนนี้อยากฆ่าชิรานุยมากนะครับ
永遠に続いて。
ถ้าฆ่าได้เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวจะฆ่าได้เร็วๆนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอให้ Sakura เกิดก่อน อ้าว แล้วการ์ดฟอร์ม Sakura ใบนี้มา เดี๋ยว Sakura เกิดเนี่ย ผมสัญญาเลยผมจะฆ่าชิรานุยตัวแรกเลย หงุดหงิด <laughs> หงุดหงิดมาก
俺の邪魔をするな。
นะครับ ไป Onikiri ตอนนี้เรา อ้าว สิริขึ้นมาทำไมอะ <laughs> พูด Onikiri ไม่ได้พูดสิริ อืม ฉลาดไม่เข้าท่า อ่ะ เราทำอะไรไม่ได้แล้วครับ turn นี้ก็จบ turn ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเอาคาโอรุตัวที่เพิ่มเลือดมาเนี่ย
刀が私を呼んでいる。
ผมว่าตอนนี้เราต้องการพลังโจมตีมากกว่านะครับ
完璧な一撃。
อู้ แล้วตีอมตะมา เรามีอมตะชั้นหนึ่งยังไม่จบนะครับนี่เรามีการ์ด trigger อมตะอีกหนึ่งใบของ
俺らの鈴鹿山に近づくな。
Ootagemaru นะครับ เอาซิ เอาซิ มาดูกันว่าใครจะอมตะได้เยอะกว่านะครับ อึ้งเลยนะสิ แสดงว่าน่าจะไม่มีการ์ดแล้วนะครับ โยโตฮิเมะ อ่าน กดอ่านข้อมูลการ์ดเราใหญ่เลย <laughs> จบ turn เฮ้อะเนี่ย ผมรอฆ่าชิรานุยเนี่ย สักที สักที เลิก เลิกกดอ่าน เลิกกดอ่าน
吹け、夏の春風よ。
มาครับ แล้วผมจะทำตามสัญญานะครับ ไม่ขอเวลาด้วยใน turn นี้แหละ อ่ะ เลือกไปนะครับ แล้วก็ อู้
ここで諦めてたまるか。
โอ้โห Onikiri กูเนี่ย ชิรานุยมึง มึง มึงตายแน่นอน มึง มึงตายแน่ๆนะ กูฆ่ามึงแน่ turn นี้นะครับ มึงจะฉลาดเกินไปแล้วนะฮะ ฉลาดเกินไป เอ ไอ ของการ์ดฟอร์ม SSR ของชิรานุยเนี่ยนะฮะ ไปเลยครับมา เราจะใช้ Sakura นะครับ ร่างฟอร์มนี้
桜の舞を差し上げましょう。
ประมวลผลมาแล้วไม่รู้ว่าความคุ้มค่ายังไงไม่รู้แต่ว่าอยากฆ่าชิรานุยนะฮะ <laughs> มึงตายซะเถอะ มึงอย่าอยู่เลยนะฮะ ตายแล้วหนึ่ง
今まで
แล้วก็ฉึบอีกหนึ่งทีนะครับ
ありがとう。
มันก็จะเกิดได้ช้าลงนะฮะ เผลอๆเนี่ยมันอาจจะเกิดมาไม่ทันจบเกมแล้วก็ได้นะฮะ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งใบนะครับ เราอาจจะใช้เป็น Hellcry อ่า Hellcry อะไรนะ ผมลืมชื่อ Hellcry Blast นะครับ เออ
鈴鹿山を守る力になる。
เอาใส่ให้ อ่า Kaoru นะครับ
諦めたらどうだ。
<laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ผมเอา Kaoru ขึ้น Combat Zone บ่อยมากนะครับ
決ま
ปกติไม่ค่อยได้เอาน้องขึ้นมาสักเท่าไหร่นะ แต่เกมนี้คือ <tsk> มันจำเป็นจริงๆนะครับ นี่แหละเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ของ deck นี้ เพราะว่าชิกิงามิในทีมของเราแทบจะทุกตัวเลยมีพลังชีวิตค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ พลังโจมตีก็ไม่ได้เยอะนะ พลังโจมตีก็น้อยเหมือนกัน <laughs> อันนี้มันค้างหรือมันบั๊กหรือเปล่า
おう。
ทำไม Onikiri นี่เหมือนมีคนกดดูอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่ะ โอเคครับ และต่อไป โอ้ แล้วนี่ครับ Hellcry Pierce มาพอดีเลย ใช้ดิฮะ
俺の覚
เราโจมตีได้สูงสุดถึง
悟、試してみるか。
สิบ damage รออะไรนะฮะ ชึบไปหนึ่งที โอ้ แล้วนี่ หก damage ด้วยนะ ครั้งต่อไปได้ยิ่งหก แสดงว่า turn นี้เนี่ยเราสร้างความเสียหายไปได้ถึง สิบสอง damage นะครับ อุ้ยผมลืมไปว่ะ ทำไมผมไม่ใช้การ์ดใบนี้วะ <laughs> มันก็จะทำให้อิจิโมกุเรนยังไม่ได้เกิดไง turn หน้า ตอนนี้อิจิโมกุเรนเกิดชิบหายละ คิดว่าโอทาเกะมารุเราจะตายไหมไม่รู้อ่ะ
我が皆を守る。
แต่ผมว่าจริงๆอ่ะ โอนิกิ เออไม่ใช่ Onikiri สิ อิจิโมกุเรนก็ใช้ โอ้
すべてをなぎ倒せ。
กำลังจะบอกว่า อิจิโมกุเรนก็ใช้การ์ดไปเยอะแล้วไม่น่ามีนะฮะ
風はそなたの味方だ。
มีดีเนี่ย อ่ะ โดนไปแล้วครับ ทำลายชิกิงามิที่อยู่บน Combat Zone หนึ่ง อี เอ นะครับ ลาก่อนโอทาเกะมารุ
別の水域で再会する。
แต่ถือว่า เกมนี้เราใช้ Ootagemaru คุ้มมากเลยนะ อ่ะ รอบนี้เราทำอะไรได้บ้างครับ มาดูกัน อย่างแรกนะครับ Sakura Sakura ฆ่าอิจิโมกุเรนได้นะ แต่ถ้าฆ่าอิจิโมกุเรนเนี่ย อิจิโมกุเรนก็จะมอบพลังโจมตีแล้วก็โล่นะครับ อย่างละสามหน่วยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ทำให้ turn ถัดไปเนี่ย ไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่จะเกิดมันจะมีพลังโจมตีเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะเลือกโจมตีตรงไปที่ผู้เล่นนะฮะ หวังว่าผมจะคิดถูก และผมจะใช้งานการ์ดใบนี้เพื่ออย่างน้อยเนี่ย
桜が舞い落ちる時、私のもとにお戻りなさい。
โยโตฮิเมะเนี่ยมันจะได้ยังไม่เกิดนะฮะ และก็จะเป็นการฟื้นคืนชีพให้แก่ชิกิงามิที่อยู่ในทีมของเราด้วยนะครับ และผมก็จะมอบมากาทามะให้กับ Onikiri นะครับ เออ พูดไปพูดมาก็เริ่มลืมชื่อชิกิงามิของตัวเองแล้วตอนนี้ <laughs> จริงๆเนี่ย turn หน้าเราจบเกมได้แล้วนะ เราตีตรงเข้าผู้เล่นได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเองจะเอาอิจิโมกุเรนขึ้นมายืนกันบน Combat Zone แต่ว่ามันสายเกินไปแล้วล่ะนะฮะ อ่ะ โยนการ์ดใบนี้เล่นๆไปแล้วกันนะฮะ เผื่อแบบว่ามันจะชึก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 ฝั่งนั้นห้าทีนะ เป็นไปไม่ได้ อ่ะ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการยืดเยื้อครับ ไปจบเกมกันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้นะครับ จริงๆเนี่ย เห็นไหมสถานการณ์มันดูแบบ มันเหมือนเราจะแพ้ได้ทุกเมื่อนะครับ แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับ มันเป็น deck ที่เล่นสนุกมากเลยนะสำหรับ deck เนี้ย แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบเปลี่ยนชิกิงามิบางตัวเพื่อที่จะเอาชิกิงามิที่แบบสามารถเสริมพลังโจมตีให้ Onikiri หรือว่า Ootagemaru เนี่ยได้มากกว่านี้อีกหน่อยนะครับ สองตัวนี้มันก็ดีแหละสำหรับ Kaoru กับ Sakura เนี่ยมันก็ heal มันก็มี buff อะไรต่างๆของมันดีอยู่ แต่ว่าถ้าเทียบกับการเสริมพลังแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเอาตัวอื่นมาแทนลองดูนะครับ ลองเอาไปจัดกันดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็หวังว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ จะทำให้คนดูเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ <laughs> หรืออาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาติดตามรับชมช่วง Deck Showcase ในครั้งนี้นะครับสำหรับครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาโชว์ deck ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าเดือนกุมภาเนี่ยเดี๋ยว deck ใหม่เนี่ยจะเริ่มวางขายแล้วนะครับ ช่วงรีวิวชิกิงามิเป็นรายตัวเนี่ยก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไงก็ขอฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายครับ